ก็สวัสดีน้องๆทุกคนเนาะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ CPD Academy Podcast ที่ว่าด้วยเรื่องของการแนะแนวเด็กบัญชีจบมาแล้วเนี่ยจะไปในทิศทางไหนหรือไปทำอะไรได้บ้างนะคะโดยวันนี้นะอยู่กับพี่ต้นอ้อคนดีคนเดิมเช่นเคยนะคะกับ EP ที่ 4 แล้วเนาะกับตอนที่มีชื่อว่า เรียนบัญชีมีสิทธิ์ตกงานไหมในยุคนี้แล้วก็แขกรับเชิญนะจ๊ะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีเนาะกับน้องเมย์นะคะเดี๋ยวให้น้องเมย์ได้มีโอกาสแนะนำตัวอีกนิดๆนะคร่าวๆให้เพื่อนๆน้องๆได้ฟังกันนิดนึงจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่ต้นอ้อสวัสดีค่ะน้องๆทุกคนก็กลับมาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะเราก็เคยพบกันไปที่ EP ที่ 1 แล้วเนาะอันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 ก็ขอแนะนำตัวไว้สั้นๆนะคะเป็นรุ่นพี่บัญชีนะคะเคยทำงานเป็นสายตรวจสอบค่ะแล้วก็ทำบัญชีด้วยปัจจุบันค่ะก็ทำงานเป็น Content Creator แล้วก็ที่ปรึกษาบัญชีธุรกิจค่ะ
โอเคเรียกได้ว่าประสบการณ์ก็ช่ำชองระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะก็อยู่ในสายบัญชีมาตลอดเนาะยังไม่ได้เบี่ยงเบนไปสายไหนถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวเราไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะมาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่าเนาะได้ยินกันคนพูดกันหนาหูมากเลยว่า แบบไม่รู้ถ้าเด็กไม่รู้จะเรียนอะไรนี่เรียนบัญชีสิเพราะว่ามันไม่ตกงานแน่นอนอันนี้น้องเมย์มีความเห็นอย่างไรบ้างจ๊ะกับคำพูดเหล่านี้
ก็ ถ้าเอาฐานจากตอนที่หนู เริ่มจะเข้ามหาลัยอะคำพูดเนี้ยเป็นคำพูดที่เราคุ้นชินกันหนาหูในวงการบัญชีนะคะก็ค่อนข้างจะจริงนะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสองปัจจัยเนาะคือขึ้นอยู่กับ ตลาดแรงงานว่าต้องการพนักงานบัญชีมากน้อยแค่ไหนกับความพยายามของตัวเราเองอะค่ะว่าจะอยากทำงานในจุดนี้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสองส่วนประกอบนี้ จะให้มันเป็นจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ
และถ้าสำหรับน้องๆที่ฟังเราอยู่ตอนนี้เนาะรู้สึกว่าแบบเลือกเส้นทางได้แล้วว่าฉันอาจอยากจะเรียนบัญชีแต่รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเหมือนแบบยังไม่พร้อมแล้วก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบยังแบบไม่เก่งเท่าไหร่อย่างเงี้ยน้องเมย์มี แบบทริคหรือว่าเคล็ดลับอะไรแนะนำไหมว่าพัฒนาตัวเองอย่างไรเมื่อเรียนจบไปแล้วให้ได้งาน
ค่ะก็อยากฝากถึงน้องๆว่าไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเราต้องสร้างความมั่นใจให้เราก่อนเลยเป็นอันดับแรกว่าเราสามารถทำได้เราสามารถที่จะเรียนจบมาหาเงินหาประสบการณ์ทำได้ห้ามถอดใจเด็ดขาดแล้วก็เราสามารถพัฒนาจุดบกพร่องของตัวเองอะค่ะได้ตลอดอยู่สม่ำเสมอได้เรื่อยๆเลยก็อยากจะฝาก เรื่องการพัฒนาตัวเองเอาไว้เนาะก็คือด้านแรกก็พัฒนาบุคลิกภาพให้มีความมั่นใจ ประมาณว่าฉันทำได้ไปสมัครงานที่ไหนเลือกฉันสิเลือกฉันสิท่องเอาไว้เลยคุณเลือกฉันสิอย่างเงี้ยได้งานแน่นอน ไม่ว่าจะสายอาชีพไหนนะคะแล้วก็สองค่ะแล้วก็ มาสำรวจตัวเองว่าเราบกพร่องจุดไหนแล้วก็พยายามพัฒนาจุดนั้นนะอย่างสม่ำเสมอพัฒนาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง สามค่ะก็คือทำเรซูเม่ให้สวยให้น่าประทับใจให้แบบ first impression แล้วรู้สึกดีค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะก็คือเวลาเราไปสมัครงานหรือเราจะไปทัดใจใครอะค่ะก็ดูรูปลักษณ์ภายนอกให้แบบสะอาดสะอ้านดูแบบน่าเข้าหาน่าพูดคุยประมาณนี้ค่ะก็ขอฝากเอาไว้ ประมาณ4ข้อเนาะฝากน้องๆไว้ค่ะ
โอเคแล้วก็อันนี้คือเหมือนแบบเป็นทักษะคร่าวๆเนาะแล้วยังมีทักษะอื่นๆอีกไหมที่น้องเมย์รู้สึกว่าเหมือนแบบ พอเป็นรุ่นพี่แล้วอ่ะอยากจะแชร์ให้น้องๆว่าเหมือนแบบทักษะเนี้ยถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่ก็อยากจะไปพัฒนาทักษะนี้ทักษะนี้อะไรอย่างนี้
ค่ะ ทักษะนี้เลยก็คือ เวลาเราอยู่ในห้องอาจารย์ถามคำถามอะไร นั่งก้มหน้า อย่าเรียกฉันสิอย่าเรียกฉัน หันไปทางอื่น <laughs> แบบว่า ใช่แบบว่าอันนี้คือทักษะที่ถ้าเมย์ย้อนกลับไปเมย์ก็อยากจะพัฒนาในจุดนี้เหมือนกัน nature เด็กบัญชีอะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยถามไม่ค่อยตอบไม่ค่อยยกมือไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นแต่ว่าปัจจุบันนะคะมันสามารถเปิดโลกได้กว้างตอบไปก่อนตอบผิดตอบถูกอย่างน้อยเราตอบผิดเราก็จะได้รู้ว่ามันคือคำตอบที่ผิดเราก็สามารถแบบกลับมาพัฒนาตัวเองได้อีกก็คืออยากให้เด็กๆหรือว่าน้องๆอะค่ะมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น
อืม
อย่างพี่เนี่ยแต่ก่อนพี่ก็เป็นแบบน้องนี่มาอยู่หน้ากล้องแล้วเป็นไง <laughs> ก็คือแบบว่าเราต้องกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
ก็คือเหมือนแบบฝึกเหมือนแบบพัฒนาตัวเองในด้านของพวกการสื่อสารด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างเลยเนี่ยคือพี่แบบจำกัดความนะว่าเหมือนแบบอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วเนาะเหมือนแบบอาจจะเป็นสัก
ใช่
ไม่ได้ถึงกับแบบว่างเปล่าแต่แบบเป็นสักครึ่งแก้วเนี่ยเปิดรับทุกอย่างเนาะที่เหมือนแบบจะเข้ามาเพราะมันจะเป็นประสบการณ์และสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปดีๆเนี่ยมันจะช่วยแบบส่งเสริมเราในอนาคตเนี่ยได้อย่างดีเลยทีเดียวถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็พี่ขอถามคำถามนี้เนาะว่างานแรกของน้องเมย์เนี่ยหลังจากที่อยู่ในรั้วมหาลัยบัญชีมา4 ปีเนี่ยงานแรกของน้องเมย์คืองานอะไร
ก็งานแรกของเมย์อะค่ะก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชีน้องๆก็หลายๆคนก็อาจจะแบบยังไม่รู้เนาะว่าตรวจสอบบัญชีคืออะไรงานตรวจสอบบัญชีก็คือเราไปช่วยเป็นผู้ช่วยพี่ๆเขาในการทำกระดาษทำการเสนอให้ผู้สอบบัญชีรับรองงบการเงินเราก็จะไปช่วยพี่เขาในส่วนนี้ซึ่งที่พี่อะเลือกงานตรวจสอบอะเพราะว่ามันได้ออกนอกสถานที่ไม่ได้นั่งอยู่กับที่ แล้วพอเข้าไปทำจริงๆอ่ะมันก็เป็นงานที่สนุกจริงๆสามารถเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆแล้วก็เจอคนหลากหลาย ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งลูกค้าก็สนุกมากเลยค่ะงานแรกของเมย์
โอเคก็คืองานแรกก็คืองานตรวจสอบบัญชีหรือที่เราคุ้นเคยกันว่า audit ถูกไหมคำว่า audit ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพี่ก็มีประสบการณ์เหมือนกันเนาะว่าพี่จบมาพี่ก็เข้าสาย audit เหมือนกันรับรองว่าแบบสนุกแน่นอนปีแรกแบบว่าเพื่อนเยอะเข้ามาแบบว่าเป็นวัยรุ่นกลุ่มเดียวกันเนาะอายุใกล้ๆกันหมดเลยเข้ามารับทีแบบเยอะๆเลยแล้วเราก็จะได้มีเพื่อนแล้วออกไปทำงานเป็นทีมอันนี้คือรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ประสบการณ์นี่เพียบนะคะพร้อมบาดแผลกลับมาเต็มตัว
<chuckles> ใช่
อ่ะแล้วตอนนี้น้องเมย์นะทำอะไรอยู่อะ
ค่ะปัจจุบันนะคะเมย์ก็ยังคงทำบัญชีด้วยตรวจสอบบัญชีด้วยแต่ว่าก็มีทักษะอื่นๆเข้ามาเป็น content creator บัญชีค่ะแล้วก็ทักษะที่เพิ่มมาอันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแล้วก็การ สื่อสารยังไงให้คนอะเข้าใจ โดยง่ายให้คนทั่วไปหรือว่าที่ไม่ได้รู้เรื่องบัญชีอะค่ะมาเข้าใจใน ภาษาบัญชีหรือภาษาภาษีให้ง่ายมากขึ้นค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะที่มันเป็นความรู้ที่มันถูกสะสมมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะจากการทำงานก็คือการเป็นที่ปรึกษาบัญชีธุรกิจด้วยการที่เราเป็น audit ทำงานสาย audit เราก็ต้องเจอธุรกิจที่หลากหลายอย่างเช่นซื้อมาขายไปผลิต ขายตรงหรือว่า นำเข้าส่งออกอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราสะสมประสบการณ์เพื่อที่จะแตกแขนงเป็นอาชีพใหม่ๆได้ค่ะ
ก็คือตอนนี้เมย์เป็นทุกอย่างถูกไหมทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น audit ทำบัญชีเป็น content creator แล้วก็เป็นบางทีเป็นที่ปรึกษาด้วย โอ้โหเรียกว่าแบบเรียนมา4 ปีคุ้มจริงๆอ่ะแล้วก็โดยสรุปเนาะข้อสุดท้ายและคำถามสุดท้ายเนาะกับคำถามที่ว่านะเรียนบัญชีเนี่ยมีสิทธิ์ตกงานไหมมันขึ้นอยู่กับอะไรได้บ้าง
จากประสบการณ์เมย์ที่เมย์เปลี่ยนงานมาประมาณ3ที่ 3ที่ถึง4ที่อะค่ะก็ไม่เคยตกงานเกิน1เดือนค่ะค่ะ
โอเคน้องเมย์ confirm ว่าเรียนบัญชียังไงก็ยากมากที่จะตกงานพี่ต้นอ้อก็ขอ confirm ด้วยเนาะเพราะว่า ประสบการณ์ตรงเนาะพี่ก็คือเรียนบัญชีมาเหมือนกันก็ไม่เคยตกงานเลยเหมือนกันนอกจากตอนนี้นะเมื่อก่อนทำงานสายบัญชีตอนนี้ก็ไม่ได้ทำสายบัญชีแล้วก็ยังไม่คงไม่ตกงานอยู่อีกเนาะตอนนี้ก็คือ สรุปเป็นคำคมเท่ๆแล้วกันว่าเด็กบัญชีนะคะถ้าไม่เลือกงานเนี่ยรับรองไม่ยากจนแน่นอน
ใช่ค่ะ
วันนี้เนาะเราสองคนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะแล้วก็น้องๆทุกคนเนาะสามารถติดตามพวกพี่นะคะทั้งสองคนแล้วก็แก๊ง CPD Academy ได้นะคะได้ในหลายช่องทางเนาะไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์นะคะมี YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย